สวัสดีครับ ผมนายพชร ทองสุข ปวช สามสี่เลขที่สอง ตัวแทนจากกลุ่มโครงการเว็บไซต์โปรแกรมตระกูล Adobe ครับ ซึ่งวันนี้จะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม ตระกูล Adobe โปรแกรมที่ สิบ นะครับ มีชื่อว่า Adobe Lightroom ครับผม Adobe Lightroom นะครับ เป็นซอฟต์แวร์จัดระเบียบรูปภาพและการจัดการรูปภาพที่สร้างสรรค์ซึ่งพัฒนามาโดย Adobe Incorporated นะครับ ซึ่งเป็นส่วนของตระกูลการสมัครรับข้อมูล Creative Cloud ได้รับการสนับสนุนของ Windows macOS iOS Android แล้วก็ tvOS นะครับ หรือว่า Apple ที วี การใช้งานหลักได้แก่การนำเข้า การบันทึก การดูนะครับ และการจัดระเบียบ หน้าที่การใช้งานของ Adobe Lightroom นะครับ Adobe Lightroom จะช่วยให้คุณจัดระเบียบและจัดการเกี่ยวกับไฟล์รูปภาพที่นำเข้ามาในตัวโปรแกรม และสามารถแก้ไขปรับแต่งได้ตามใจชอบนะครับ อย่างโปรแกรมนี้ก็คือโปรแกรมจัดระเบียบนะครับ แล้วก็สามารถตกแต่งรูปภาพที่ด้วย หรือว่าคุณอยากจะหารูปภาพนะครับ ก็ใช้โปรแกรมนี้ได้เหมือนกัน เรามาดูในส่วนนี่คือพอโปรแกรมอาจจะเป็นหน้าอย่างนี้เลยนะครับ นี่จะเป็นชื่อของโปรแกรมนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ชื่อที่เราอ่า Gmail ที่เราล็อกชื่อของ Gmail ที่เราล็อกอินกับ Creative Cloud นะครับ คือผม อ่าโหลดจาก Creative Cloud นะตัวนี้ ตรงนี้คือ Navigator ครับ เป็นแผงคือถ้าเราเปิดภาพอยู่เนี่ย มันจะโชว์ตรงนี้นะครับ จะเป็นแคตตาล็อกครับ โฟลเดอร์นะครับ เอาไว้เลือกดูว่าที่ไฟล์ตรงส่วนไหนมีภาพอะไรบ้างนะครับ Collection ก็คือเราสามารถจัดการ Collection ได้นะครับ คือเรารวมรวมกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Public Service ครับ อ่า อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวก service ต่างๆ ทางด้านออนไลน์นะครับ เกี่ยวกับการอัปโหลดอะไรประมาณนั้น โอเค อย่างแรกนะครับ เราจะ import รูปภาพเข้ามาก่อน ให้เรากดที่ import เพื่อนำรูปภาพเข้ามาในตัวโปรแกรม ทีนี้ตรงนี้ได้นะครับ ให้เราเลือกอตัวไฟล์ที่ต้องการเข้ามานะครับ ก็ไปที่ แอล อาร์ ซี นะครับที่ผมใช้รูปไว้ ก็จะเป็นรูปตัวการ์ตูนนี้ อ้าวเราเอาเข้ามาไม่ได้เนี่ย สักครู่หนึ่งนะครับผม อ๋อผมเอาเข้ามาแล้วนะ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเราเอาอะไรเข้ามานะครับ มันจะอยู่ในส่วนโฟลเดอร์นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ นี่อย่างที่บอกตอนแรกครับ Navigator ครับ จะโชว์รูปภาพทางด้านซ้ายมือนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะมาเข้าสู่ฝั่งทางด้านขวานะครับ Histogram วันนี้ ผมมองว่าน่าจะเป็นกราฟสีนะครับ อืม โอเคเราตรงนี้ก็อืมใส่ภาพมาก่อน อ่า พวกนี้ไม่อะไรเนี่ยที่มันไม่เกี่ยวกับรูปภาพเนี่ยตรงรูปภาพเนี่ยเราไปที่ develop ครับ อ่า มีเมนูเพิ่มมาอีกทั้งซ้ายและขวาเลย มีครับเยอะมากมี preset ก็คือตัวช่วยที่เขาจัดเตรียมไว้ให้นะครับเกือบสำเร็จรูป ก็จะมีแบบพวก filter ต่างๆนะครับคือมีเยอะมากนะครับ เลือกได้ตามที่ชอบเลย ตัวของสี สว่าง มีความ contrast สูงคือตัดกันนะครับ แล้วก็ความละเอียดสูง contrast สูง อ่า ประมาณนี้นะครับ ครีเอทีฟนี่ก็เหมือนกับเป็นการสีนะเนี่ย อย่างเงี้ยนะภาพสว่างขึ้น วินเทจ อะไรประมาณนั้นนะครับ ให้อารมณ์แบบอบอุ่นนะครับ รู้สึกถึงอารมณ์ นี่ก็พวกขาวดำนะครับ มีหลายแบบนะครับ Portrait นะครับ ก็จะเป็นพวกโทนสีมืดสีสว่างนะครับ อ่า Curve อันนี้จะเป็น ออกมาเหมือนกันนะครับ อืม Snapshot ครับผม อันนี้ว่าไม่น่าจะมีอะไรนะกดบวกได้ด้วย History นะครับ ตัวนี้คือประวัติที่เราไม่ได้บอกนะครับ ว่าเรากดอะไรไปบ้างนะครับ Collection ก็เหมือนเดิมครับ อ่าไอ Collection คือ อ่า ตรงนี้คือส่วนที่เราเอารูปมารวมกันไว้นะครับเขาจะเรียกว่า Collection ก็จะเลือกกับ คือเหมือน shortcut ครับ เลือกได้แป๊บ เลือกมาเลยครับ ดึงมาเลย ตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีสองจอนะครับ ต่อสองจอ เราสามารถกดที่ Second Monitor ครับ เลขสองตัวนี้ให้มันย้ายจอ อ่า ย้ายไอแสดงตรงเนี่ยครับ ด้านล่างเนี่ย สมมติเราใส่ไฟล์ภาพไปเยอะนะครับ ภาพมันจะเรียง เราก็กดตัวเปลี่ยนสกรีนนะครับ เป็นจอที่เราเลือก มันก็จะไปอยู่จอนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเราเลือกหนึ่งรูปภาพอยู่นะ อ่า นี่ชื่อรูปภาพอะไรนามสกุลอะไรนะครับหมด Map ครับ อันนี้ก็คือ ตัวนี้เนี่ยจะเชื่อมกับ ทาง Google นะเดี๋ยวเราใช้ทาง Google อยู่ คือมันตัวระบบของ Map เนี่ย เราต้องต่อกับ ตัว จี พี เอส นะครับ คือ Google Lightroom เนี่ยมีบน iOS Android นะครับ สามารถโหลดใช้ได้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน Map นี้ด้วยนะครับ ในการหารูปภาพนะครับจาก จาก Map นะครับของทาง Google นะ เนี่ยแต่ว่ามีบอกหมดเลยนะครับ ว่าภาพนี้มาจากเมืองไหนประเทศอะไร จี พี เอส มีพิกัดนะครับ เส้นลองจิจูดละติจูดอย่างนี้ มีชื่อไหม แคปชั่นรูปนี้คืออะไร วันที่เท่าไหร่นะครับ มีหมด แต่ผมไม่ <laughs> คอมผมไม่ไม่ได้ต่อ จี พี เอส เลยนะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นนะ Book ครับ โปรแกรมนี้ก็แน่นอนครับใช้ทำหนังสือได้ครับผม อ่านี่ก็จะเป็นเขาเนี่ยไอ้พรีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นอันนี้คือตัว อ่า cover ด้านหลังคือตัวด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้า นี่ครับ อืม คือทำหนังสือได้ด้วยนะบอกเลยว่ามันใช้ได้เลยนะครับโปรแกรมนี้ ไอ้นี่เป็นที่เจ๋งมาก slideshow นะครับแบบ PowerPoint เราทำได้เหมือนกัน มีการปรับไกด์อะไรเนี่ย Shadow นะครับ ขอบอะไรเนี่ย มีเต็มหมดนะครับ อืม คือเป็นโอ้โหเป็นตั้งแต่โปรแกรมมากนะครับ ตัว Lightroom เนี่ยดีมากๆนะครับปริ้นก็ได้นะครับ เราจะดูกระดาษนะครับ วัดตามไม้บรรทัดนะครับเอาประมาณนี้อันนี้ขยายเท่านี้อันนี้ขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบอกนะครับ กระดาษหน้าที่หนึ่งเพจเป็น paper นะครับ เป็นประเภทอะไรที่เป็นจดหมายนะครับ ปริ้นเครื่องปรินเตอร์ชื่ออะไรนะบอกหมดนะ เว็บนี้ก็เป็นจัดกรอบนะครับ เป็นเว็บ นะ ไว้ดูได้นะครับเราจะเอาไอเดียเอ่อทำรูปไปลงเว็บนะฮะอ่า ก็ใช้ตัวนี้แบบเป็นตัวอ่าวัดกรอบได้นะครับ แต่พรีวิวให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนั้นอ่า ก็มีทั้งห้าทางขวามีโอ้โหละเอียดมากนะครับกับการดู ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสาธิตการใช้โปรแกรม Adobe Lightroom นะครับ แล้วก็ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับกับคุณสมบัติของมันนะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ